Around the Dale จ้าเอ๋
เอ๋
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือสามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องเดลและกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกิ้งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่น้องเดลลงคลิปใหม่นะคะ อย่าลืมกดกันนะ โอ้โอ
เออเธอเธอนะเออเออ
สวัสดีครับ พวกเรา Around the Dale วันนี้ป๊าป๊าได้กับน้อง
เธอ
นี่จะมาทำอะไรลูก
เจ็บไม่จีวาตา
โอ้โห มารีวิวรถ McQueen บังคับครับผมหุยน่ารักมากเลยอ่ะ ตัวอ้วนท้วมเป็น น่ารักอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม นี่ได้มาจากไข่เหมือนเดิม เริ่มเลยยังลูก เขาบอกว่า ต้องใช้ถ่านทั้งหมดหกก้อน ซึ่ง ป๊าป๊าก็เตรียมถ่านมาเอาไว้อยู่แล้วด้วยนี่แปดเลย แกะเลยแกะเลยแกะเลยไหม
เด็
แกะเลยไหม
เด็
อืด
เอ้ยแบะดิแบะเด็กมาวะ
อื
แบะแบะเด็กมาวะ
อ
แบะดิแบะเด็กมาวะ
<laughs> เอาไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อ่าไม่มีอะไรเลย
ป๊าป๊าเล่นมุกนี้ตลอดเลยใช่ไหมลูก นี่นะครับก่อน
ว่าจะมีอันนี้มา
แป๊บนึงกับป๊าแกะ
เรา จะมีอันนี้มา
นี่เขาเรียกว่าเสาอากาศลูก
โอ้ตอวตา
นี่มาแล้ว ขึ้นลงซ้ายขวา
อันนี้อันนี้เอาไว้
มีไฟแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ มาไหนลองดูก่อนว่ารีโมทจะใช้ได้หรือเปล่า รีโมทใช้ถ่านกี่ก้อน
วัตถุที่
รีโมทใช้ถ่านอ๋อป๊าต้องใช้ไขควงด้วยเดี๋ยวป๊าขอตัวไปเอาไขควงมาแล้วไขควงตัวจิ๋วของป๊า ใช้ถ่านสองก้อน ใส่ถ่านเข้าไป สองก้อน อุ้ยถ้าเกิดเราไม่บังคับนะครับไฟก็จะไม่ติดแต่พอเราเลื่อน อ๋อเห็นไฟไหมเห็นไฟไหม ขอปิดหน่อยเอามาปิดเอามาปิด อ่ะถือไว้ แต่ทีนี้ป๊าจะ
ไปไหมไหม ไปไหมไหมไหม
นี่มาแล้วครับเจ้ารถของเรา
เก็บไปไหมไปไหม
มีตัวล็อกอยู่ สามจุดด้วยกัน
แต่จะมีว่าตักปีวาวตาแต่จะมีว่าตักปีวาว เก็บไปไหมไปไหม ไปไหม
มาแล้วครับ นี่รถตักดิน เอ้ยไม่ใช่รถตักดิน รถ McQUEEN นี่สวยสวยนะ น่ารักอ่ะ มีปรับศูนย์ด้วย ถ้าเกิดล้อมันเอียงก็ปรับศูนย์ได้ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิด
ไหนเตยไหน
นี่ใช้ถ่านสี่ก้อน โอ้โหใช้ถ่านเยอะมาก one two three four
เอาวาไม่ออกหรอ
four นี่ เปิด โอ้โห พอเปิดปุ๊บ มีไฟด้วย เห็นไหม ใจเย็นลูก ใจเย็น นี่อย่าเพิ่ง เราเราอย่าเพิ่งเล่นรีโมทดูครับ รถจะมีไฟด้วย ถ้าเกิด กดเดินหน้า จะมีไฟหน้าด้วย ถอยหลังไม่มีไฟ ไม่มีไฟท้ายแฮะ แต่เดินหน้าจะมีไฟหน้า โอ้ยซิ่งน่าดูเลยอ่ะ เดี๋ยวรถซิ่งมาก แล้วก็จะมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่จะ ไม่มีอะไรนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ว่ารถเนี่ย เมื่อเปิดสวิตช์อ่ะ ก็จะมีไฟกระพริบกระพริบเป็นรูปดาวอยู่ อ่ะอย่าเพิ่งลูกป๊าป๊าขอปิดก่อน นี่เราพร้อมแล้ว
โอเค บทตาวิ
นี่นะครับเลี้ยวขวาอุ้ยโอ้โหซิ่งมาก หู โอ้ย
ป๊าป๊าตัวตาเป้เหรอ
หูมันซิ่งมากอ่ะ หูเร็วมากอ่ะ เร็วมากเลย ดูนะ นี่มันเลี้ยวขวาลูก อันนี้เลี้ยวซ้าย มาต้องขอสอนน้องเดลก่อนนะครับ นี่เลี้ยวซ้าย นี่เลี้ยวขวา เห็นไหม พอกดเลี้ยวขวาล้อมันจะหมุนไปทางขวา พอกดเลี้ยวซ้ายแล้วนี่นะ นี่คือไปหน้า ดูนะ ไปหน้า ถอยหลัง เร็วมากดู ปั๊บกดแค่จึ๊กเดียวอ่ะ โอ้โห โอ้โห แม่ฝนตกใจมาดูเลย เร็วมากอ่ะ บังคับไม่ทัน เอ้ยโอ้ชนกล้องเลย
เฮ้ยเฮ้ยชนกล้อง โอ้ย
เร็วมากอ่ะ โอ้โห พังแน่ บอกให้ของที่บ้านที่พังแน่ โอ้โหเร็วมากอ่ะ เร็วจริงๆ Lightning McQueen ดูเดินหน้า มีไฟหน้า อ่าต่อไปจะให้น้องเดลเล่นนะครับผม
ไปสิ
เรามาดูน้องเดลเล่นกันดีกว่า
เอาไว้เอาไว้จ่ายตัว
อ่าดูเดล
โอ้โอ้
โอ้โหมันรุนแรงมากเลยจริงๆ
โอ้
โอ้โหว่าป้าว่า อยู่ได้ไม่นาน อยู่ได้ไม่นานคันเนี้ย
โอ้
โอ้ยเบะเอ้ยมาเอ้ยมา
แรงมากเลยออกมานี่แม่จะจับไปให้ มา
โอ้โห
มาโอ้ โอ้ยเอาทางไหนจะไปทางเอาเขา
เข้ากล่องเลย
ว้า
โอ้โห รถมันแรงมากเลยจริงๆอ่ะ มันสามารถลด speed ได้ไหมเนี่ย แรงมากเนอะแม่ฝน
ตูม
อืมไปนั่นมีไป
เอามาหาแม่
ไปนั่นมีไป
เบาๆนะ โอ้
โอ้โหป๊าป๊าว่าอยู่ได้ไม่นาน
ย
ไม่ไปนะ จะไปไม่กันนะจะ เธอจะไปอีก เธอบอกว่าที่ ว่าจะไปอีกแต่จะไม่ได้ดูไม่ขี่ จะใจจิตใจเออเออจะมาดูที่ว่าจ๋า แค่มุดจุดเลยนะโอ้โอ้